นำเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำนะคะ จัดเตรียมเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก่อนจัดเตรียมนะคะ เราจะมาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อน สำหรับเซตนี้นะคะ เป็นเซตชุดไฟส่องสว่าง แน่นอนนะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบระบบไฟว่าโอเคไหม นี่เลยนะคะ ก็โอเค สวยงามนะคะ นี่จากภายนอกนะคะ เราก็มาดูข้างใน โอเค ข้างในก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องนำมาแรปให้เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องแยกชิ้นออกมาเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่ง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเสียหายด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นเซตของเขานะคะ นี่เลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ไฟติดเรียบร้อยนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ที่พระอาจารย์ท่านได้สั่งไว้นะคะ เราก็จะส่งตรงมอบไปให้นะคะ นี่เลยนะคะ และก็จะมีมอบไปพร้อมกับ อันนี้เป็นเจดีย์ทรงฟองสบู่นะคะ แต่ว่าถ้าดูรูปทรงแล้ว รูปลักษณ์แล้วจะจำลองรูปลักษณ์เสมือนของเจดีย์สุวรรณมาลิกาเลยนะคะ จะเป็นแบบองค์ทรงโดมๆ ทำจากทองเหลือง ซึ่งก็จะถวายพระอาจารย์ท่านไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถเปิดแล้วก็นำมาบรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะคะ ก็งดงามมากนะคะ ก็จะมอบไปด้วยนะคะสำหรับเซตนี้ แล้วก็รวมถึงนี่เลยขาดไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงกลิ่นอายของศรีลังกาแล้วนะคะ นี่เป็นเขาเรียกว่ายันต์รัตนมารา เป็นยันต์ที่อยู่ใต้ฐานของพระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ ก็นะคะ ก็เรียกว่าออกแบบมาอยู่ในรูปลักษณ์ที่ง่ายต่อการพก ด้านหลังก็จะเป็นภาษาสิงหล ซึ่งก็เป็นบทสวดนะคะ ก็พกติดกระเป๋าก็เป็นมงคลนะคะ หรือว่าจะนำไว้ใต้เจดีย์ก็ได้ด้วยนะคะ คือยันต์รัตนมารานี้นะคะ ก็จะอยู่นะคะ เป็นยันต์ที่อยู่ใต้ฐานของเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่เมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกา นี่ก็จะมอบไปให้ด้วยนะคะ รวมถึงนี่เลยนะคะ นี่เป็นหลายท่านจะบอกว่าเหมือนพระอุปคุตเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วนี่ก็ทางพระอาจารย์ที่ศรีลังกาบอกว่านี่คือเป็นพระสีวลีทรงลังกานะคะ ทรงอุ้มบาตรทรงลังกานะคะ ก็จะมอบไปด้วยนะคะ พร้อมกับด้านล่างมีบทสวด แต่เป็นภาษาสิงหลนะคะ ก็โอเคถือว่าสวยงามเป็นมงคลนะคะ จะมอบไปให้กับพระอาจารย์ท่าน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรวจสอบความเรียบร้อย เราก็จะเตรียมแพ็คเพื่อส่งมอบนะคะ ให้กับทางลูกค้าหรือว่าพระอาจารย์ที่สั่งมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ